แล้วก็นอกจากนั้นนะคะเราก็ได้นำพาน้องๆไป ดูงานนะคะโครงการพระราชดำรัสนะคะแหลมผักเบี้ยด้วย เพื่อให้น้องๆได้ซาบซึ้งตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ เราได้นำน้องๆไปศึกษาดูงานมาเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมาด้วยนะคะ แล้วก็นำนะคะความรู้ต่างๆที่ได้รับมาในวันนั้นค่ะ ให้น้องๆได้มาปรับพัฒนานะคะในเรื่องของการมาจัดรายการด้วย แล้วก็วันนี้ ได้รับเกียรติอย่างยิ่งขอบคุณด้วยรวมไปถึงนะคะสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้า บี วาย Wave ด้วยนะคะ โดยพี่เตโปสเตอร์นะคะที่ให้ ให้ น้องๆนะคะได้มีโอกาสนะคะมา ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ทำสิ่งดีๆนะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาจัดรายการของคลื่นนี้ขอบคุณด้วยนะคะ อันนี้น้องเปิ้ลก็เป็นตัวแทนจากบริษัทชลประทานซีเมนต์จำกัดนะคะ ยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนตรงนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนนี้หลังจากที่เราได้ไปดูงานกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องๆเตรียมข้อมูลมาเยอะแยะเลย เพื่อที่จะมาถ่ายทอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์การจัดรายการที่พัฒนานะคะ ไปดูงานมาแล้ว แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของบทความนะคะ ข้อมูลต่างๆ สาระดีๆเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม วันนี้น้องๆนะคะแหมหลายชีวิตเลยทีเดียวน่ารักมากๆในห้องจัดรายการนะคะ ก็ได้เตรียมพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้มานะคะ มาบอกกล่าวมาเล่าเกี่ยวกับในเรื่องของ สิ่งแวดล้อมหลายๆหัวข้อนะคะ แต่ว่าจะทยอยทยอยเนาะจัดกันไป แล้วก็ตอนนี้คงจะเริ่มต้นในเรื่องของ ภาวะ โลกร้อนนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของบ้านเราประเทศรวมไปถึงโลกด้วยนะคะ อันนี้ก็ต้อง ส่งมอบไปยังน้องๆนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่หน้าพี่เปิ้ลเลยนะคะอ้าวเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ลูกหลานมาตรฐาน น้องชื่อเด็กชาย tonnoppong ผลแพร่ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนเทศบาลสามวัดศรีราชาครับ
ค่ะคุณหนูคะวันนี้นะคะเราก็มากันด้วยเรื่องวิธีลดภาวะโลกร้อนนะคะ ค่ะวิธีแรกนะคะก็คือลดการใช้พลังงานในบ้านด้วยการปิดทีวีคอมพิวเตอร์เครื่องเสียงและเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเมื่อไม่ได้ใช้งานนะคะก็จะสามารถช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้นับ หนึ่งพัน ปอนด์เลยค่ะ
ครับ สอง ลดการสูญเสียพลังงานในเครื่องเสียงระบบไฮไฟ โทรทัศน์ เครื่องบันทึกวิดีโอ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ และอุปกรณ์พ่วงต่าง ๆ ที่ติดมาด้วยการดึงปลั๊กออก หรือใช้ปลั๊กเสียบพ่วง ที่ตัดไฟด้วยตนเองครับ
ค่ะวิธีที่สามนะคะเปลี่ยนหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟประหยัดพลังงานเป็นแบบขดเพราะจะกินไฟเพียงหนึ่งในสี่ของหลอด ค่ะและก็จะมีอายุการใช้งานได้นานหลายปีมากค่ะ
ครับ เปลี่ยนไปใช้ไฟแบบหลอด แอล อี ดี จะได้ไฟที่สว่างกว่าและประหยัดกว่าหลอดปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถหาซื้อหลอดไฟ แอล อี ดี ที่ใช้สำหรับโคมไฟตั้งโต๊ะและตั้งพื้นได้ด้วย จะเหมาะกับการใช้งานที่ต้องการให้มีแสงสว่างสองทาง เช่น ริมถนนหน้าบ้าน การเปลี่ยนหลอดไฟจากหลอดไส้จะช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ต่อปีครับ
ค่ะแล้วก็ต้องช่วยกันออกความเห็นหรือรณรงค์ให้รัฐบาลนะคะ พิจารณาข้อดีข้อเสียของการเรียกเก็บภาษีคาร์บอนกับกับภาคการผลิตตามอัตตามอัตราการ